ตลาดปิกอัพในสหรัฐอเมริกา ถือว่ามีขนาดใหญ่และแข่งขันสูงนะครับ หนึ่งในกระบะใหม่ล่าสุดที่ก่อนหน้านี้มีทั้งภาพหลุดและขณะทำการวิ่งทดสอบ ซึ่งนั่นก็คือ Hyundai Santa Cruz ตอนนี้มีการเผยภาพสเก็ตออกมาแล้วนะครับ พร้อมเผยวันเปิดตัวในสหรัฐอเมริกา Hyundai เปิดภาพทีเซอร์กระบะ Santa Cruz ชูจุดเด่นในด้านความแตกต่างที่ไม่เหมือนใคร การออกแบบที่มีเอกลักษณ์ ฟังก์ชันการใช้งานและสมรรถนะที่ล้ำสมัย พร้อมแพลตฟอร์มขับเคลื่อนสี่ล้อที่มีความคล่องแคล่วสูง โดยเจ้า Santa Cruz คันนี้จะเป็นปิกอัพ unibody นะครับ คือไม่มีเหล็กแชสซีนั่นเอง สำหรับคู่แข่งในตลาดจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นั่นคือเจ้า Ford Maverick นั่นเองครับ หากเทียบการดีไซน์จะต่างไปจากต้นแบบพอสมควรครับ ด้านหน้ามี ดี เอ็น เอ เดียวกับ เอส ยู วี Tucson กระจังหน้าจะมีขนาดใหญ่กินพื้นที่ทั้งหมดในส่วนด้านบน พร้อมไฟ Daytime Running Light ข้างละสี่จุด ส่วนตำแหน่งด้านล่างจะเป็นไฟส่องสว่าง เพียงเท่านี้ก็สร้างความต่างไม่น้อยเลยนะครับ เส้นสายข้างตัวรถมีความแหลมคม ส่วนไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี กันชนท้ายมีที่เหยียบขึ้นลงได้หลายจุด พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และด้วยความที่ตัวรถไม่มีเหล็กแชสซี ทำให้ช่วงห้องโดยสารและกระบะติดกัน สำหรับการออกแบบดีไซน์ตัวรถ ถูกเนรมิตโดยฮุนไดอเมริกาเหนือ ข้อมูลส่วนอื่นยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับ โดยจะมีการเปิดตัวครั้งแรกในโลก วันที่ สิบห้า เมษายนนี้ในสหรัฐอเมริกา